สิทธิธรรมประสิทธิ สังฆังประสิทธิอริยองค์สวงสัมปันโนอิติปิโสนะโมพุทธายะคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องขุมทรัพย์พญานาคเพจอีสานนิวเพจขุมทรัพย์พญานาค
ยินดีต้อนรับ
วันนี้เราเดินทางมาที่กระท่อมสูง หลวงปู่สวงนะครับ คุณผู้ชม กระท่อมสูงหลวงปู่สวงนะครับ เดินทางมาวัน ถือว่าเมื่อวานนี้เป็นวันคล้ายวันครบรอบ วันละสังขารหลวงปู่นะครับ วันนี้ก็เดินทางมาไหว้หลวงปู่ที่กระท่อมสูงนะครับ ที่นี่เป็นสถานที่หลวงปู่สวง ท่านเคยมาอยู่ เคยมาพักนะครับ กับพี่สุทนนะครับ แต่พี่สุทนน่าจะไปนานะครับไม่เห็น เดี๋ยวเราเอาเครื่องดื่มมาถวายหลวงปู่นะครับ ก็ถวายหลาย ๆ ที่นะครับ ถวายกระท่อมละสังขารแล้วเรามาถวายที่กระท่อมสูงด้วยนะครับ เพื่อท่าน มาอยู่ที่นี่บ้างที่โน่นนี่ที่โน่นบ้างที่นี่บ้างครับ แต่ก่อนอื่นที่เรามาถวายเราก็จะเบื้องต้นก็เอาเอ็มร้อยมาแล้วนะครับ ทุกคน นะครับเอ็มร้อยหลวงปู่ มาแล้วนะครับ เดี๋ยวพาอธิษฐานจิตเสร็จแล้วก็จะเปิดฝาเครื่องดื่ม เอาเลขให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับเผื่อ ใครมีโชคมีลาภเป็นแนวทางให้นะครับเพราะหลวงปู่ท่านอยู่ก็เป็นแบบนี้นะครับ หลายคนในท่านมาก็จะมาเปิดฝาเครื่องดื่ม และขอเลขหลวงปู่ให้ เอฟ ซี นะครับ ทุกคนเลขในนี้คิดว่าเป็นเลขอะไรนะครับให้ถ่ายให้ถ่ายเอานะครับ ยังไม่เปิดเดี๋ยวจะเปิดเดี๋ยวนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาต อธิษฐานจิตก่อนครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมโพธิสัตโตมหาคุโนมหิติโกมหาลาโภอหังปูเชมิสิทธิลาโภนิรันตรังพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิ สังฆังประสิทธิอริยองค์สวงสัมปันโนอิติปิโสนะโมพุทธายะ อิสวาสุติมหาบันดาลสัจจังประสิทธิเมสาธุสาธุ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเด้อหลวงปู่เด้อ ขอโชคลาภ พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะ นะครับทุกคนมาแล้วเลข เลขฝาเครื่องดูดื่มหลวงปู่มาแล้วนะครับมาแล้วทุกคนมาแล้วนะครับ ดูดีๆเป็นเลขอะไรครับ สามสี่สี่เลขเบิ้ลนะครับสามสี่สี่นะครับ สามสี่สี่นะครับ มองจะชัดใครเห็นเลขอะไรพิมพ์มาหน่อยนะครับ ไม่ใช่เลขเก้านะน่าจะเป็นสามสี่สี่นะครับ สามสี่สี่สามครบรอบวันละสังขารหลวงปู่ด้วยนะครับสามสี่สี่สามหรือสามสี่สี่นะครับ หรือเป็นสามสี่สี่สามก็ด้วยเบิ้ลก็เป็น สามสามสี่สี่นี่เลขมีมานี่นะครับเลขมาเยอะนะครับ จัดไปนะครับสามสี่สี่ สามสี่สี่เลขเบิ้ลเด้อนะครับคุณทุกคน เป็นแนวทางนะครับที่กระท่อมสูงหลวงปู่สวงนะครับ สองตัวก็มีนะครับสองตัวเรามีนะครับสองตัวนี้สองห้ายี่ห้าครบครบรอบ ยี่สิบห้าปีด้านนี้จะเป็นสองห้านะครับ โอ้เลขสวยนะครับ Y ยี่สิบห้านะครับ Y ยี่สิบห้าก็เป็นสองตัวทางด้านนี้ยี่สิบห้า ครบรอบวันละสังขาร ครบรอบยี่สิบห้าปีด้วยนะครับสองห้านะครับทุกคนเลขสองห้าก็เลขน่าจับตามองนะครับ น่าจับตามองทุกคนสาธุสาธุนะครับ ด้านนี้ก็สามสี่สี่นะครับ สามสี่สี่กับสองห้านะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ ตรงนี้ก็ ศาลาก็เรียบร้อยนะครับ เป็นสถานที่พักผ่อนปฏิบัติธรรมได้เลยนะครับที่นี่นะครับกระท่อมสูงก็มีที่พักมีที่นอนมีศาลา นี่ กระท่อมดังเดิมหลวงปู่ก็อยู่นี่นะครับ มีศาลาครอบกระท่อมไว้แล้วนะครับ ก็ยากที่จะผุพังนะครับ ก็มีว่าวนี่ ก็หลวงปู่บรรทมอยู่นะครับละสังหลวงปู่พิงไฟนะครับ ไม่ใช่ภาพหลวงปู่ละสังขารเด้อทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะครับอันนี้หลวงปู่บรรทมหรือนอนสมาธินอนพิงไฟนะครับ นะครับนี่นะครับ ในส่วนตัวเลขก็เป็นนี่นะครับ สามสี่สี่กับสองห้า สามสี่สี่กับสองห้านะครับ สามสี่สี่กับสองห้า นี่นะครับที่นี่ก็คือเป็นที่ เขาเรียกว่าที่ดินหลวงปู่ไม่มีวันหมดก็ตรงนี้ก็คือ โผล่ออกมาเรื่อยๆโอ้ทางด้านนู้นนะเป็นเหมือนเจดีย์เลยเดี๋ยวไปดูก่อนครับ ทำไมขึ้นมาสูงแท้ เดี๋ยวขออนุญาตไปดูด้านนู้นนิดนึง นะครับเบาหลวงปู่ ก็น่าจะมีคนมานอนมา สมาธิทางนี้บ่อย นี่ครับโอ้ ด้านหลังหลวงปู่ก็จะมีว่าวนะครับนี่ก็คืออันนี้คือดั้งเดิมนะครับเป็น เป็นดั้งดั้งเดิมครับศาลาเอเป็นกระท่อมดั้งเดิมนะครับที่ผุพังแล้วก็ทำศาลาครอบกระท่อมเอาไว้แล้ว นะครับเป็นดั้งเดิม มืดทุกคนมืดนะครับมองเกมองไม่ค่อยเห็น นี่นะครับเป็นจอมปลวกที่ขึ้นมาเนาะ ขึ้นมาใหม่เป็นโพนจอมปลวกเลยนะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับขึ้นมาเรื่อยๆไม่มีวันหมด ให้ดูตัวเลขเผื่อใครมองเห็นเลขในพื้นเนาะ ใครเห็นตัวไหนก็จัดตัวนั้นนะครับ ภาพนี้ไม่แน่ใจว่าอาจารย์สมจิตเอามาถวายหรือเปล่านะครับภาพนี้ไม่แน่ใจนะครับ อาจารย์สมจิตท่านก็เคยมาที่นี่นะครับ ใครที่รอเลขอาจารย์สมจิตเดี๋ยวจะโทรถามให้เด้อทุกคน นี่เลยเลขหลวงปู่วันนี้นะครับ ที่เรา เปิดฝาเครื่องดื่มนะครับสามสี่สี่นะครับ ด้านหลังก็สองตัวก็จะเป็น สองห้านะครับสองห้า นะครับขอให้ทุกคนทุกท่านเฮงเฮงรำ ปังปังรวยรวยเด้อนะครับสำหรับตัวเลขหลวงปู่วันนี้นะครับ มาดูข้าวนะครับ สถานที่ หลวงปู่สวงท่านเคยดำนาแถวนี้สมัยก่อนนะครับ มาดูข้าวข้าวสวยมากนะครับทุกคน โอ้โหข้าวสวย ปีนี้ข้าวสวยมากเลยครับพี่สุทน ข้าวดีข้าวน้ำดีนะครับ ได้ข้าวสวยมากนะดูครับ ข้าวสวยจริงๆครับ ข้าวสวยนะครับทุกคน กระท่อมสูงนะครับ หลายคนหลายท่านเคยมานะกระท่อมสูงอ่ะให้ดูเลขอีกครั้งหนึ่งนะครับดูไปเรื่อยๆนะครับ เลขฝาเครื่องดื่มก็คือสามสี่สี่แล้วก็สองห้า สามสี่สี่สองห้านะครับเป็นครบรอบ ถูกทั้งหมดเลยนะครับ สามสี่สี่สามครบรอบเวลาสังขารหลวงปู่นะครับเป็นภาษาไทยก็ ครบรอบ ยี่สิบห้าปี สองห้าพอดีโอ้เลข ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยลองดูนะครับ จัดซื้อลอตเตอรี่ไว้ดูนะ เอฟ ซี เพื่อเป็นแนวทางให้นะครับ ลองดูนะครับนี่คือ ศาลาครอบกระท่อมหลวงปู่สวงกระท่อมสูงครับให้ดูเต็มหมดเลยครับ เป็นศาลาครอบกระท่อมหลวงปู่ นะครับที่ด้านในก็จะเป็นปูกระเบื้องอย่างดีนะครับ ใครอยากมาปฏิบัติก็มาได้นะครับ ที่นี่ กระท่อมสูง โดยมีพี่สุทนนะครับท่านเฝ้ากระท่อม หลวงปู่เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ นี่ครับ บรรยากาศภายใน ก็อย่างที่เห็นนะครับก็มีว่าวเต็มเหมือนกันนะครับ ก็ใคร มาก็เอาว่าวมาแก้บนเหมือนกันนะครับ กระท่อมสูง นะ ใครเนาะเอาของมา <coughs> เอา ของมาฝากหลวงปู่นะครับสวยงามเนาะ ประดิษฐ์โดยใจนะครับไม่รู้ใครนะครับก็ ขอให้มีโชคมีลาภเด้อนะครับ เอฟ ซี ที่เอามาถวายกันนะครับ ที่นี่ก็มีสายบุญขันห้าขันแปดมาถวายประจำนะครับใบสี อ่าเดี๋ยวฝากเลขไว้นี่ใครมาอยากซื้อเลขนี้ก็เอาเลยครับ เอฟ ซี นะสามสี่สี่นะครับสามสี่สี่สามแล้วก็ สองห้าซื้อประมาณนี้นะครับทุกคนไม่ต้องซื้อเยอะ นะครับสามสี่สี่แล้วก็สองห้าห้าสอง สี่สี่แล้วก็สามสี่สี่สามแล้วก็สองห้าห้าสองซื้อแค่นี้นะครับไม่ต้องไป เยอะนะครับถ้ามีโชคลาภก็จะเข้าเองจะถูกเองเนาะ อ่ะลำลากันไปสำหรับ คลิปนี้อยากมาบรรยากาศกระท่อมสูงให้ เอฟ ซี นะครับ ให้ชมนะครับเอสก็ได้ นำเครื่องดื่มมาถวายหลวงปู่นะครับ ก็คือ ได้นำที่หลวงปู่ชอบนะครับ ก็เปิดฝาได้สามสี่สี่กับสองห้านะครับ เลขประมาณนี้นะครับสามสี่สี่กับสองห้า ลำลากันไปขอบคุณครับ สวัสดีครับผม